วัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะวันนี้มา แจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะ วันนี้มาแจ้งวันนี้มาแจ้งความเอ่อ โทรศัพท์หายนะคะโทรศัพท์ผม แล้วก็โทรศัพท์เก่าของแม่อีกหนึ่งเครื่อง นะคะ ก็มา แม่เป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ
แม่เป็นยังไงบ้างครับ
แม่ก็มาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน โทรศัพท์หายครับ โทรศัพท์น้องเดฟ ก็ที่ชาร์จไว้อยู่ในบ้าน แล้ว มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งว่าเป็น ตำรวจสายสืบมาสืบหา ผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้านแล้วก็คุยกับตากับยายที่อยู่ในบ้าน แล้วพอชายแปลกหน้านั้นกลับไป น้องเล็บกลับจากโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
หาโทรศัพท์ไม่เจอ
ครับ
ก็มีผู้ชาย แปลกหน้านะคะที่น่าสงสัยมากคนหนึ่ง
ครับน้องเดฟว่าไงครับว่าวันนี้มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเดฟโทรศัพท์หายเลยครับ
โทรศัพท์หาย
โทรศัพท์น้องเดฟหาย
ตายาย
อยู่ที่ไหนครับ
และ ญาติป้าป้าบอกว่า หาอยู่ที่บ้านเวลาประมาณ
กี่โมงครับผม
บ่าย โมงถึงบ่ายสองครับ
น้องเดฟเอาไว้ที่ไหนครับ
ประมาณนี้ เอาไว้ที่ใต้ถุนครับใต้บันได
ใต้บันได
ครับเอาไว้ที่ใต้บันได มันจะเป็นแบบว่าเสามันจะมีเอ่อ
แล้ว
อ่าถุงที่มันเป็น อะไรอันไว้ใส่โทรศัพท์
ครับผม
ก็เอาไปชาร์จตรงนั้นประจำ ก็เขาก็มาอ้างว่าเป็นแบบว่า
ก็ ตากับยายอยู่บ้านก็ไม่รู้ใช่เปล่า
เป็นตำรวจ ครับตากับยายอยู่บ้านก็ไม่รู้ครับ
รู้ว่า มีคนเข้ามามีคนแปลกหน้าเข้ามาที่บ้านใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นสายสืบ
เป็นสายสืบปราบปรามยาเสพติดครับ
ปราบปรามยาเสพติดมาคนเดียวใช่ป่ะน้องเดฟ
มาคนเดียวครับญาติบอกว่ามาคนเดียว
มาคนเดียวแล้วก็บอกว่าแล้วก็มาสำรวจที่บ้านใช่ป่ะ
ครับมาสำรวจที่บ้าน
บอกว่าแม่ผู้ใหญ่แจ้งไปใช่ป่ะ
ครับบอกอ้างว่าแม่ผู้ใหญ่อ่าแม่แจ้งไปว่าให้มาปราบปรามยาเสพติดอะไร
อืม แล้วก็น้องเดฟ มาลงบันทึกประจำวันกับใครครับผม
มาลงบันทึกประจำวันกับพ่อกับแม่นะครับแม่ก็คุยอยู่ข้างใน
อ๋อ แล้วก็
โทรศัพท์ก็เพิ่งซื้อได้แค่สามวัน
โทรศัพท์ โทรศัพท์ซื้อได้กี่วันครับ
สามวันครับ
โอเค หายวันนี้ใช่เปล่าครับ
หายวันนี้ครับราคาก็ ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทนะครับราคา โทรศัพท์ของน้องเดฟนะครับ ก็ ลงมาลงบันทึกประจำวันไว้นะครับผม สำหรับ โทรศัพท์ของเดฟเพิ่งซื้อมาได้สามวันนะครับ ก็มี ชาย แปลกหน้าเข้ามาที่บ้านซึ่งตากับยายก็อยู่ที่บ้านนะครับแต่
ตากับยายก็ไม่รู้ตาตาก็แปดสิบห้ายายเจ็ดสิบ
ยายก็แก่
แปด
แก่แล้วใช่ไหมน้องเดฟ
ครับ ยายอายุมากแล้ว
ก็ ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นของหน่วยงาน ราชการจริงๆหรือว่า ปลอมหรือว่าปลอมมานะครับ
แม่ แม่ก็เพิ่งไป แม่ก็เพิ่งไปส่งเงินกขคจพ่อก็ไปไร่ผมก็ไปโรงเรียนแต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเพราะว่า
อื
ทางโรงเรียนเป็นโรงเรียนเล็กเลย
ม ครับผม
ไม่อนุญาตให้เอาโทรศัพท์ไป
ใช่ ครับวันนี้ก็น้องเดฟได้มาแจ้ง ลงบันทึกประจำวันนะครับกับ พ่อกับแม่นะครับวันนี้ก็ที่ที่สภ.กกตูมนะครับ นี่ครับ ลงบันทึกประจำวันไว้ โทรศัพท์สองเครื่องนะครับที่น้องเดฟบอกว่าหายไป
โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วก็โทรศัพท์เก่าของแม่ครับ
เครื่องใหม่กับเครื่องเก่าใช่เปล่าน้องเดฟ
ครับแล้วก็โทรศัพท์เก่าของแม่
โทรศัพท์เครื่องเก่าของแม่ด้วยก็มาลงบันทึกประจำวันไว้นะครับก็ จะติด
รวมๆแล้วก็ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นครับสองเครื่องประมาณ
หนึ่งหมื่นนะครับว่าน้องเดฟบอกว่า ครับผมก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่ทางสภ.กกตูม พนักงานสืบสวนได้ติดตามให้นะครับผมสำหรับ โทรศัพท์ของน้องเดฟว่ามีว่า คนใดชายใดที่เข้ามาในที่ บ้านได้ขโมยไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอให้เป็นที่
ระวังตัว
มีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้แล้วก็จะ ดูคลิปต่อไปว่าจะได้โทรศัพท์น้องเดฟคืนหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม